สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจพระวาจาพี่น้องขอเชิญภาวนาบทสดุดีที่ห้าสิบสอง ในหัวข้อชะตากรรมของผู้ทรงอำนาจนะครับชะตากรรมของผู้ทรงอำนาจนะครับดูว่า ได้กล่าวไว้อย่างไรและก็มีข้อคิดติดเตือนใจเราอย่างไรนะครับ ออ ขอเชิญภาวนาด้วยกันนะครับก็บอกว่าท่านผู้ทรงอำนาจเอ๋ย ทำไมท่านจึงภูมิใจในความชั่ว และลบหลู่ความรักมั่นคงของพระเจ้าอยู่ทุกวัน ลิ้นของท่านวางแผนทำลาย และคมเหมือนมีดโกนคอยแต่จะหลอกลวง ท่านรักความชั่วมากกว่าความดี รักความเท็จมากกว่าความจริง ลิ้นที่หลอกลวงเอ๋ยท่านรักคำพูดที่มุ่งร้าย แต่พระเจ้าจะทรงบทขยี้ท่านตลอดไป จะทรงทำลายท่าน และกระชากท่านออกจากกระโจมที่อาศัย จะทรงถอนท่านออกจากแผ่นดินของผู้เป็น บรรดาผู้ชอบธรรมจะเห็นและจะตกตะลึงจะเยาะเย้ยเขาพูดว่า สาสมแล้วที่ไม่ยอมพึ่งพระเจ้า แต่กลับวางใจในความมั่งคั่งมากมายของตน และสร้างอำนาจ จากอาชญากรรม แต่ข้าพเจ้า เป็นเหมือนต้นมะกอกเทศเขียวสดอยู่ในบ้านของพระเจ้าวางใจในความรักมั่นคงของพระองค์ตลอดไปเป็นนิจ ข้าพเจ้าจะสรรเสริญพระองค์ตลอดไปสำหรับสิ่งที่ทรงกระทำ ข้าพเจ้าหวังในพระนามพระองค์ และจะประกาศความดีงามแห่งพระนามต่อหน้าผู้จงรักภักดีต่อพระองค์ ครับพี่น้อง วันนี้ก็เป็นคำภาวนาคำรำพึงนะครับที่คล้ายๆกับเป็นเนื้อหาของการกล่าวโทษคนที่หยิ่งจองหอง คนที่กล่าวเท็จทำลายผู้อื่น แล้วก็ พระเป็นเจ้าก็จะจงจะขจัดเขาจะทำลายเขาเหมือนกันใช่ไหมให้ออกไปจากแผ่นดินนี้และนั้นก็จะทำให้บรรดาผู้ที่ชอบธรรมผู้ที่มีความชื่นชมยินดีก็จะเจริญก้าวหน้าขึ้นอันนี้ก็เป็นสิ่งที่มีอยู่นะครับสำหรับชีวิตของเราบรรดาคริสตชนของเราเนี่ยเมื่ออ่านบทสดุดีบทนี้แล้วสวดแล้วเนี่ย แน่นอนที่สุดนานก็มีไว้ในที่ที่นักบุญยากอบได้กล่าวไว้ ว่า โดยเฉพาะในเรื่องของผลร้ายของคำพูดต่างๆคำพูดที่ทำร้ายคนอื่น คำพูดที่ทำลายคนอื่นคำพูดที่เป็นเท็จนะเรารู้ดีว่าคำพูดใส่ร้ายเนี่ยจะก่อให้เกิดความเสียหาย แล้วก็ที่ที่ไม่มีวันที่จะแก้ไขได้นะคนที่ชอบใส่ความติฉินนินทาว่าร้ายคนอื่นเนี่ยนะครับ ชะตากรรมหัวข้อวันนี้ที่บอกว่าชะตากรรมของผู้ทรงอำนาจก็คือคนที่ มีดูเหมือนว่ามีโอกาสมากกว่าคนอื่นมี อำนาจในสังคมเนี่ยบางทีใช้อำนาจนั้นไม่ถูกต้องใช้อำนาจนั้นอย่างไม่ยุติธรรมอย่างอยุติธรรมกับคนอื่นเป็นต้นกับผู้น้อยผู้ใหญ่ถ้าหากว่ามีอำนาจแล้วก็ทำกับผู้น้อยโดยที่ไม่ยุติธรรมไม่เป็นไปด้วยความรักและก็ไม่ด้วยความเมตตาทำด้วยอารมณ์ทำด้วยความรู้สึกนึกคิดหรือว่าเอาแต่ใจตนเองเอาแต่ ความคิดแล้วก็ไม่ฟังที่จะ เห็นถึงเรื่องราวต่างๆขาดจะขาดความรักในเพื่อนพี่น้องที่พระบิดาเจ้าก็สั่งให้เรารักกันและกันและเราก็ไม่มีเนี่ยแน่แน่นอนอันนี้จะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นนะชะตากรรมของผู้ทรงอำนาจเพราะฉะนั้นพี่น้องถ้าเราถ้าเราอยู่ในฐานะที่เราเป็นคนที่มีอำนาจอาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่หรือบิดามารดาก็ได้หรือว่าผู้ปกครองหรือครูบาอาจารย์ก็ตามเนี่ยมีอำนาจเหนือลูกศิษย์ลูกหาเหนือเด็กๆหรือว่านายจ้างที่มีอำนาจเหนือลูกจ้างมี อำนาจเหนือผู้ปกครองหรือว่าคนที่เราจ้างมาเราเราต้อง ต้อง เอ่อใช้อำนาจนั้นด้วยความรักเห็นไหมใช้อำนาจนั้นด้วยความรักคือด้วยเมตตาด้วยเข้าใจนะไม่ใช่ใช้อำนาจนั้นแบบเอ่อ เอ่อโมโหโทโสแบบอารมณ์แบบใช้อารมณ์จากแล้วก็ทำบางทีก็ เกินเกินกว่าเหตุผลเกินกว่าสิ่งที่ พึงกระทำในฐานะที่เป็น ศิษย์ของพระเยซูในฐานะที่ได้รับคำสอนมาว่าจะต้องรักพระเจ้ารักเพื่อนพี่น้องเหมือนรักตนเองเนี่ยนะเราต้องเข้าใจเห็นใจและรู้จักที่จะทำดีกับคนอื่นด้วยนี่คือสิ่งที่อยากจะบอกในวันนี้ว่าเป็นหน้าที่ของเราที่เราจะต้องทำนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้อง ในชีวิตประจำวันที่เราตื่นขึ้นมาแล้วเราดำเนินชีวิตเราจะมีหน้าที่อะไรก็ตาม และแน่นอนที่สุดอะเมื่อเรา เมื่อโตขึ้นมาถึงระดับหนึ่งเนี่ยเราก็จะมี อำนาจทุกคนมีนะอำนาจเนี่ยมากบ้างน้อยบ้างแต่ว่า อำนาจเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ เราต้องใช้อย่างถูกต้องใช้อย่าง ดีนั่นคือใช้ด้วยความรักใช้ด้วยความเมตตาต่อ ผู้ที่อยู่ใต้อำนาจของตนเองนี่คือหลักทั่วไปที่พระเยซูสอนนะไม่ใช่พ่อสอนนะพระเยซูสอนอย่างนี้และเราต้องทำต้องปฏิบัติถ้าเราบอกว่าเราจะเป็นศิษย์ของพระเยซูนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ขอให้พี่น้องทุกท่านทุกคนนะครับจะได้ เจริญชีวิตและมีชีวิตพร้อมที่จะอยู่ด้วยกันอยู่กับผู้อื่นและก็ทำหน้าที่ที่ตัวเองได้รับมอบหมายจากพระบิดาเจ้าให้ดีที่สุดในฐานะใดในฐานะอะไรก็ตามนะก็ทำให้ดีที่สุดตามพระประสงค์ของพระองค์ ขอพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด